จะเอาผมไปเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ด้วย
เออ
พอได้ยินข่าวมาดังแป้มไข้ขึ้นเลย เป็นมวยนี่ใจแมว
ใจ
ใจแมว
ไม่ได้ต้องลง ประกาศไปแล้วต้องลง
อย่างนี้ขึ้นชกได้ไหม
เห็นชื่อคู่ต่อสู้เหนือป่าลงเลย
คู่ต่อสู้ผม
บอลแทง
เดี๋ยวถึงเวลาจริงอ่ะพี่ชายผมลงอยู่แล้วประกาศไปแล้ว
ที่บางทีมเป็นปีเลยนะเฮ้ยเองมาทำนี่เองทำนี่โอ้โห ตั้งเป็นรูปบริษัทแล้ว
โอ้โห
นี่บัส รู้จริง บัสก่อนวันหนึ่งนะนั่งคุยกันที่สนามไทยญี่ปุ่นโอ้โหเล่นเอาแล้วแม่งเป็นฝัน ไอ้เหี้ยมาเช้าตื่นมาปิยพงศ์ขอลา โอ้ยไอ้ฝันเมื่อคืนแม่งไง
ทีมเห็นรูปนะเห็นรูปธรรมเลยบอลไทยจะไปมวยโลกแน่นอน
มึงเนี่ย
ต้องชกก่อนชกก่อน
ดูโปรโมเตอร์เขาโปรโมเตอร์กำลังขึ้นมา
โปรเตอร์ของ
ไปดูโปรโมเตอร์ไอ้คู่นี้ไม่เหมาะสมไอ้เหี้ยเอาลงเดี๋ยวไปเอาคู่
ไม่ถูก
ไม่ถูกคู่เดี๋ยวโปรโมเตอร์กำลังขึ้นมาไปดูโปรโมเตอร์
จะเอาผมไปเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ด้วย พอได้ยินข่าวมาดังแป้มไข้ขึ้นเลย เป็นมวยนี่ใจแมวใจแมว
ไม่ได้ต้องลง ประกาศไปแล้วต้องลง
อย่างนี้ขึ้นชกได้ไหม
เห็นชื่อคู่ต่อสู้เหนือป่าลงเลย
คู่ต่อสู้ผม
บอลแทง
เดี๋ยวถึงเวลาจริงอ่ะพี่ชายผมลงอยู่แล้วประกาศไปแล้ว
ที่บางทีมเป็นปีเลยนะเฮ้ยเองมาทำนี่เองทำนี่โอ้โห ตั้งเป็นรูปบริษัทแล้ว
โอ้โห
นี่บัส รู้จริง บัสก่อนวันหนึ่งนะนั่งคุยกันที่สนามไทยญี่ปุ่นโอ้โหเล่นเอาแล้วแม่งเป็นฝัน ไอ้เหี้ยมาเช้าตื่นมาปิยพงศ์ขอลา โอ้ยไอ้ฝันเมื่อคืนแม่ง
ทีมเห็นรูปนะเห็นรูปธรรมเลยบอลไทยจะไปมวยโลกแน่นอน
มึงเนี่ย
ต้องชกก่อนชกก่อน
ดูโปรโมเตอร์เขาโปรโมเตอร์กำลังขึ้นมา
โปรเตอร์ของ
ไปดูโปรโมเตอร์ไอ้คู่นี้ไม่เหมาะสมไอ้เหี้ยเอาลงเดี๋ยวไปเอาคู่
ไม่ถูก
ไม่ถูกคู่เดี๋ยวโปรโมเตอร์กำลังขึ้นมาไปดูโปรโมเตอร์